สวัสดีจ้า มาเด้อค่ะ มา กินไอ้อะไรนะ
ตำมะยม
ตำมะยมจ้ะ
อืม
อืมตำมะยม
อืมน้ำลายกระเด็นเลย <laughs> ขอโทษค่ะ
<laughs>
<laughs> เจรกเจรกเลย
มาเด้อค่ะ เออ อืม อืม
ไม่ได้กินนานแล้วไง
อืม น้ำเยอะมากเลยอ่ะ
อืม อืม
โอเคไหมยาย
อืม อร่อยแล้ว
อืม อร่อย อืม เปรี้ยวปากเด้อพี่น้อง จะกินเปรี้ยวๆอ่ะ
ใครเก็บมาให้เมื่อเช้า
ยายโยนไง ยังจะส่งอี
อืม
อี อีโกลเด้นไง
อืม
เลยเลยโยนอยู่บ้านป้ายิ้ม
อืม
อืม เลยเก็บให้อะ ใส่มะเขือคืนด้วย
อืม
อืม สะใจ
ไม่เผ็ดเกินไป
อ่า
ตาสว่างเลยทีนี้
อืม ที่นนท์เขาก็ขับรถเร็วเหมือนกันเนาะ
อยากจะให้มันเอง
แต่เขาขับรถเร็ว
อืม
ขับคนเดียว
วันนี้วันเสาร์รถไม่ค่อยเยอะ
เออ
ถ้าถ้าวันศุกร์นะเขาบอกว่าไปรถติด
รถติดเนาะ
ตอนเย็นนะรถติดนะ เขาเลยเลือกไปวันนี้
อืม
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเพนเขาก็ชวนเนี่ย กินส้มตำเขาตำส้มตำไม่กินหรอกจะไปกินกับป้าชา
อืม กินของจะเปิดป่ะ
อืม อ่ะ
โอ้โหน้ำตาไหลแล้ว
โบเอา บกตูด อ่ะ <laughs>
<laughs>
อืม เต
เต้หรือเต้แต่ โอ้กิน
ข้างห้องนี่ ขึ้นไปที่มัน แล้วมันต้องแต่
เคยปากกาเจริญเนี่ยนำมาเจอปากกา
พูดเที่ยว โง่ก็หนึ่ง
ไปปั๊มให้เดิมมอยบัง
ได้ มัน
เหมือน
อืม ตีห้ามันก็ลุกมาแล้ว
เตรียมโกนกี่โมงหลายวันแล้ว จะเอ็นทามันไงจะมา
อืม
ไม่เหรอ
จะเอ็นทาขึ้นอย่ามา
ทำไม ก็เห็น
อืม
<laughs>
<laughs>
มันรู้จักวนด้วยนะบัง
ใช่ มันเคยเข้าอะไรมันก็ก็ข้าวไก่อ่ะ
อืม เห็นเดลมันไวโอยเตปเออทำแต่เสียงนะ แม่กินหนึ่งกี่โมงบ่
ฮะ
กินหนึ่งโมงบ่
แม่นบอกกระนิ้งนุ้งนิ้ง
เตโกนอย่าทนเนาะ
โม่บอกไม่ได้ติ รับรับ รับรับใหญ่
ก็นั่นที่ถ้าเคยอีโรงพยาบาลขี่รถน่ะถ้า
อ๋อ สง
จำขอบอก
งานก็สงสัยใช่มั้ง ไม่ได้ตามเหตุผล
เคยหมดกิจกะเราถ้าคนเจ้าที่
อืม
โรมาโรยบอแต่เจ้า ไปทำได้ชั่วเนี่ยเนาะเออครับไหม ทั่วไทย
อืม
ระบาด ถ้ากิจำชั่วข้อบ่
ชื่อ
ถ้าคนชื่อชื่อหนึ่งอะแม่ ว่ายุกิจำบานยุกิโนตรเองเนาะ
อืมอืมอืม ชื่อเนี่ย นัดอะไรวะ นัทนันอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืม
นัทนันสมดีอะไรอย่างเงี้ย
คนที่ช่วงเป็นแต่ดารา
เออ
ลูกเขามีแต่คนสวยๆเด้อ
มาครับพี่น้อง
อืม
แซ่บ เปรี้ยว
อืม
อ่า
ก็กิน
ใส่กะปิหน่อยหนึ่ง
อืม
อืม บอกตัววิตึกวิเจริญนะใหญ่
อืม
น้ำมันออก เนี่ย
จะไปโตดหน่อย
เนี่ยเนี่ยน้องกล้องยายหน้าพองผ่อง
นะ
อืมขึ้นมากเลยอ่ะ
อืม
หน้าผ่องมากเลยอ่ะ
มา
อืม
แต่เรียกมุมันบ่ฟังบ่
<laughs> หน้าผ่องอ่ะเดี๋ยวจะส่งคลิปนี้ไปให้ยายยายนั่นให้น้ำลายไหล
อืม อืมไปนาง
อืม ที่โพสต์ทุกวันนะ
อืม
ฉันก็เมนแกฉันก็ถูกใจแกทุกวันเลยนะ
อืม
อืม
เป็นเพื่อนกันแล้ว
นั่นแหละ อืม อืม อ่ะ อืมอร่อยมากเลยพี่น้องเลย
กะช้อนแล้ว
อืม
น้ำลายกระเด็นเลย
นั่นแหละ
น้ำลายแตกเลย อืม
<laughs> เนี่ย เต็มต้นเลยบ้านไปยิ้มอ่ะ
อืม
อืม
เลยตลอด
ไปตลอดเลยอ่ะ ต้นเตี้ยเตี้ยมะยมอ่ะ
อืม
เตี้ยมากเลยอ่ะ เหมือนตอนอ่ะ
อืม ก็ดำก็เอามือเถอะมันขึ้นมาเนี่ยก็เลยใกล้มุนหน่อยบาง
อืม ไม่ดินอย่างนั้นแต่เกาะสมุยเขาไม่ค่อยมีมะยมนะ ไม่ค่อยมีอ่ะ
เวียดนามเมียนไว้ก็เมียน แต่บ้านหนูอ่ะ ลุกขึ้นมาก็เนรคำคำนั้นไม่บะ นั่นนี่คืออนาเกิดเวียก็เกิดชโมเลยจ้ะนะ
อืมอืมอืม
<coughs> รุยเนี่ยก็หามมะ
อืมอืม
เยี่ยมเกิดบ้าตะกาศจร
อืม